หลายท่านทักมาครับว่าขอชมแก้วขนเหล็ก top quality หน่อยครับ เรานำมาให้ชมแล้วครับ นี่นะครับ ดูความใสของควอตซ์ของแก้วขนเหล็ก วงนี้สิครับ แล้วดูเส้นแก้วขนเหล็กนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเป็นทัวมาลีนสีดำแล้วก็เนื้อควอตซ์เนี่ยสะอาดมากๆดูเส้นเขานะครับ นี่แหละครับ นี่คือเนื้อ top ของเขาเพราะว่าแก้วขนเหล็กแบบนี้เมื่อเรานำไปเจียระไนทำเป็นหัวแหวนเนี่ยไฟเขาจะดีมากๆ แล้วก็เวลาเราเอาซื้อก้อนที่เป็นก้อน rough stone เข้าเนี่ย ก้อนจะราคาสูงมากครับ เพราะว่าเนื้อควอตซ์เนี่ยสะอาดมากๆ ดูความแวววาวเลยครับ ใสเป็นน้ำเลยครับ เป็นวุ้นฉ่ำแม่แก้วขนเหล็กถือว่าเป็นพลอยนำโชคเช่นเดียวกับไหมทองครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือป้องกันสิ่งไม่ดี ป้องกันเขาเรียกว่า เวลาเราโชคไม่ดีนั่นเองครับ ถือว่าสรรพคุณเหลือล้นเลยครับ